สวัสดีครับ และในมือผมคือ Galaxy Z Flip 7 นะครับผมมือถือพับได้สุดล้ำตัวนี้เหมือนรถสปอร์ตที่สามารถพับเก็บในกระเป๋าของคุณได้ แต่ถ้าคุณเอามาใช้งานแค่พื้นฐานทั่วไปนะครับ รับสายแชทไลน์อะไรแบบนี้ ก็เหมือนคุณเอารถสปอร์ตมาขับชิวๆ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ 14 เทคนิคลับจะทำให้ Galaxy Z Flip 7 ของคุณเทพขึ้นแบบสุดๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปจนถึงฟีเจอร์แบบล้ำๆเทพๆกันเลยนะครับ พร้อมแล้วมาดูกันเลย ข้อที่ 1 เริ่มจากเรื่องพื้นฐานอย่างเช่นการปิดเครื่องกันก่อนเลยเจ้าตัว Galaxy Z Flip 7 เวลาเรากดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้นะครับ ตัวเมนูปิดเครื่องจะไม่ขึ้นมาแต่จะเป็นเจ้า Gemini มาแทนสำหรับใครที่อยากปิดเครื่องนะครับง่ายๆเลยให้กด 2 ปุ่มนี้พร้อมกันครับคือปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงนะครับนี่กดค้างเอาไว้พร้อมกันประมาณ 3 วินาทีนะครับเขาก็จะขึ้นเมนูปิดเครื่องแบบนี้มา เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะปิดเครื่องหรือจะเป็นตัวปิดแล้วเปิดใหม่ก็ได้นะครับผมแค่นี้เองง่ายๆทำตามกันได้เลย เรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าจอด้านหน้าของเขาขนาด 4.1 นิ้วที่อัปเกรดมาใหม่ใหญ่เต็มตานะครับผมก็จะเห็นว่าเขามีแต่แอปทั่วๆไปใช่ไหมแต่จริงๆ เราสามารถเพิ่มแอปอื่นๆเข้ามาได้ด้วยนะครับวิธีทำนะครับให้เราเข้าตัว Galaxy Store นะกด search เลยแล้ว search ตามนี้นะครับแอปชื่อว่า Good Lock นะครับ Good Work Lock แบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยสีชมพูที่เป็นรูปแบบตัวจิ๊กซอว์เราก็ติดตั้งได้เลย ติดตั้งเสร็จกดเครื่องหมาย play นะเขาก็จะเปิดแอปขึ้นมา เราก็กด agree and continue เปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บให้เราเลื่อนหาตัวนี้นะครับ นี่ครับ Multi Star เรากดติดตั้งได้เลย ติดตั้งเสร็จปุ๊บเรากดเข้ามานะครับ เลือกเมนูนี้ครับ I love Galaxy Foldable นะครับ แล้วกดเลือก Launcher Widget นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาแอปไหนเนี่ยเพิ่มไปได้นะครับ Netflix YouTube นะครับ Chrome Facebook Gmail Google Map นี่ประมาณนี้ผมเพิ่มประมาณนี้เนาะ เสร็จปุ๊บเรากด Enable Launcher Widget นะครับผม แล้วเราให้เลื่อนหานะครับตัว Multi Star นี่นะครับผม เราก็กดบวกเข้ามาได้เลย แค่นี้เองนะครับอ่ะมาดูกัน มาลองใช้กันครับผม นี่เราก็เปิดหาตัว Multi Star เราก็จะมีแอปให้ใช้แล้ว อย่างเช่นเดี๋ยวผมลอง Google Map นะครับ นี่จะเห็นว่าเต็มจอ แต่ว่าพอเต็มจอแล้วเมนูมันจะใช้ไม่ได้เห็นไหมมันเข้าไปในกล้องนะครับก็จะมีตรงนี้อยู่ ให้เรากดนะครับ เราจะสามารถปรับตัวอัตราส่วนหน้าจอได้นะครับ เขาทำขอบดำให้แบบนี้ เราก็สามารถใช้ทุกอันก็ลองใช้กันดูครับ ต้องบอกว่าสะดวกมากๆ ข้อที่ 3 นะครับ Galaxy Z Flip 7 เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆ คือเราสามารถเลือกรูปถ่ายในเครื่องของเราเนี่ยครับ เอามาตั้งเป็น wallpaper แถมภาพของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสภาพอากาศตามสภาพแวดล้อมจริงได้ด้วยนะครับ เวลาฝนตก wallpaper ในเครื่องเราก็จะฝนตกด้วยวิธีทำนะครับผมให้เรากดค้างไว้ที่หน้าจอหลักนะครับ ให้เข้ามาเป็นหน้าตั้งค่าแบบนี้ เราเลือก wallpaper และ style ได้เลย แล้วมาที่ wallpaper นะครับผมเลื่อนลงมานะครับ ตรงสร้างด้วย AI จะมีตัวนี้อยู่ครับ ภาพถ่ายแสงธรรมชาติเราเลือกมาเลย เสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกรูปถ่ายที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถย่อขยายปรับมุมอะไรให้ได้อิสระเลยนะ เอาให้สวยงาม เอาที่มุมที่เราชอบ เสร็จปุ๊บเขาจะมี preview ตัวอย่างให้ดูนะครับ ที่เป็นเครื่องหมาย play มุมซ้ายนะครับ เราก็กดเลย รอ AI ทำงานสักครู่นะครับ เสร็จปุ๊บเขาก็จะ preview ให้ดูนี่ฝนตกจะเห็นว่าตรงร่มนะครับ จะมีแบบฝนตกกระทบบนร่มด้วยนะ ไม่ใช่แบบตกสัวๆมานะ นี่หิมะตกก็มีนะครับ แต่ในประเทศไทยก็อาจจะมีแค่ธรรมดากับฝนตกเนาะสำหรับรูปที่แนะนำนะ ผมก็แนะนำว่าเป็นรูปที่ถ่ายกลางแจ้ง แต่ว่าเป็นกลางแจ้งเวอร์ชันที่ไม่มีแดดนะ จะดูสมจริงที่สุด ข้อที่ 4 นะครับ แนะนำแอปที่ควรจะมีสำหรับคนชอบแต่งเครื่องนะครับ ก็คือเจ้าตัวแอป Good Lock นั่นเอง ถ้าใครดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นก็น่าจะลงเจ้าตัวแอปนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะครับเข้ามาที่ Galaxy Store นะ search Good Lock นะหน้าตาแอปแบบนี้ ติดตั้งได้เลย ติดตั้งเสร็จปุ๊บเปิดขึ้นมาเลยนะครับ มาดูกันว่าตัว Good Lock เนี่ยทำอะไรได้บ้าง คือตัว Good Lock เนี่ยเขาเป็นแอปของ Samsung เองออกแบบมาเพื่อแต่งเครื่องนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว Multi Star เนี่ยที่เราลงกันไปนะครับ ก็สามารถจัดการพวก Multi Window ได้หลากหลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของหน้าจอด้านนอกนะครับ หรือว่า Multi Window อื่นไอ้พวกการแบ่งหน้าจอครึ่งๆเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้เยอะขึ้น มีตัว Theme Park นะครับคือเราสามารถแต่งธีมตัวเครื่องได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธีมของเครื่องนะครับ ธีมของคีย์บอร์ด Samsung นะครับผมธีมของตัว Quick Launch เนี่ยครับสีสันหรือตำแหน่งอะไรพวกนี้ปรับได้ละเอียดมากๆนะครับ มี Lock Star นะครับปรับตัวหน้าต่างล็อกของเรานะครับ เพิ่ม widget ใส่รูปแบบเปลี่ยนฟอนต์อะไรพวกนี้เยอะแยะมากเลย Home Up อันนี้ก็เจ๋งนะครับ ตัวปรับหน้า Home นะครับเอาสติกเกอร์มาใส่ขยับ ตำแหน่งสิ่งของไอคอนต่างๆได้อิสระเลยนะครับ แบบว่าโดดเด่นและเป็นตัวเองนะครับ ก็ลองเล่นกันนะครับ เพราะว่าของเขาเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ยดู Nav Star ตัวปุ่ม Navigation นะครับ มี Quick Star ที่เอาไว้ปรับตัว Quick Setting อย่างเดียว Noti Star นี่คือพวกการแจ้งเตือนต่างๆ Edge Touch เนี่ยครับ คือเนี่ยมันเยอะเยอะแบบเยอะมากๆ แนะนำว่าลองเล่นกันดูนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ เดี๋ยวบอกเพิ่มคือตัว Sound Assistant นะครับ ก็คือตัวแถบที่เป็นปรับเสียงนะครับ ตัวนี้คือปรับได้ละเอียดเลย อันนี้ผมชอบมากนะ ก็แนะนำไปลองเล่นกัน ข้อที่ 5 นะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ คือเจ้าตัว Edge panel นะครับ หลายๆคนจะเห็นเนี่ยมันจะมีขอบอยู่แล้วปัดออกมาได้นะ ก็ปกติเขาก็จะเป็นแอปด่วนให้เราเข้ามาตั้งใช้งานนะครับเนี่ยให้แอปเร็วๆแอปที่เราใช้บ่อยๆหรือเครื่องมือ AI หรือเขาตั้งค่าได้มากกว่านั้นนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเนี่ยเราสามารถเลือกได้คือเขาไม่ได้มีแค่แผงแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้คนนะครับที่เอาไว้แบบใครที่โทรออกบ่อยๆนะครับมี task ต่างๆนะครับมีสภาพอากาศหรือมีเครื่องมือหรือ clipboard ก็ได้ clipboard สำหรับคน Copy เยอะๆ Reminder นะครับเวลาเปิดหลายๆอันแบบนี้นะครับพอเปิดมาเราก็สามารถสไลด์เลือกได้ว่าเราจะดูอันไหนนี่แบบนี้สำหรับใครที่เปิดปิดเจ้าตัวแผง Edge แล้วหาไม่เจอนะครับให้เราสไลด์ลงมาเข้ามาที่การตั้งค่าของเครื่องมาที่การตั้งค่าจอภาพนะครับผมเลื่อนลงมาจะมีแผง Edge อยู่เราสามารถเลือกเปิดปิดได้ตรงนี้เลย ข้อที่ 6 Flex Mode นะครับผมก็คือมันเป็นจอพับเนาะเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบว่ากลางสุดแบบนี้เราสามารถใช้ครึ่งๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าแอปไหนรองรับเนี่ยพอเราเปิดครึ่งๆเนี่ยเขาก็จะมีเมนูพิเศษขึ้นมาอย่างเช่นเวลาใช้ YouTube อย่างเงี้ยเราดูคลิปนะครับเราสามารถครึ่งหนึ่งได้แบบนี้แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวสำหรับควบคุมตัวคลิปได้เลยหรือว่าแกลเลอรี่นะครับเราก็สามารถพับครึ่งแล้วเราก็สามารถมีแป้นสัมผัสที่เอาไว้เลือกสลับรูปหรือว่าเวลาแต่งภาพนะครับเครื่องมือการแต่งภาพก็อยู่ด้านล่างนะครับก็จะสะดวกขึ้นแล้วยังมีมากกว่านั้นอีกนะครับให้เราเข้ามาที่การตั้งค่ามาเลือกที่คุณสมบัติขั้นสูงนะครับเสร็จแล้วมาเลือกที่ Lab นะแล้วเราเปิดอันนี้ครับใช้การนำทางหน้าจอบนจอด้านนอกนะครับนี่คำนี้เลยมันจะงงยาวๆหน่อยเวลาเราเปิดมาปุ๊บนะครับเขาจะมีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถกดปุ๊บข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นแป้นสัมผัสแล้วข้างบนเนี่ยเราลากเนี่ยมันก็จะเป็นเมาส์สำหรับใครที่อยากแต่งรูปละเอียดหรือว่าแบบแก้เอกสารอะไรพวกนี้ที่ต้องการความแม่นยำในการพิมพ์คือต้องการตัว cursor เมาส์นะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับข้อที่7นะครับสำหรับคนที่มีแอปโซเชียลหลาย ID นะครับมี Facebook หลาย ID มี Line หลาย ID อะไรแบบนี้นะครับบางคนต้องการสลับไปสลับมาระหว่าง ID ที่ใช้ทำงานกับ ID ส่วนตัวเนาะอยากจะ on 2 ID พร้อมกันทำยังไงนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับสไลด์ลงมาเลยแล้วก็กดการตั้งค่านะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาที่อันเดิมนะครับคุณสมบัติขั้นสูงนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยเขาจะมีตัวนี้อยู่ครับ Dual Messenger นะครับเราสามารถโคลนเพิ่มมาได้นะครับรองรับหลากหลายนะครับนี้ที่ผมลงไว้มี Facebook Line Messenger ครบเลยเวลาจะเปิดใช้เราแค่กดเปิดแค่นี้เลยครับเดี๋ยวเขาจะโคลนเพิ่มขึ้นมาให้เลยนะครับนี่เรียบร้อยเราสามารถเลือกจะแยกหรือจะรวมกันก็ได้นะครับ อย่างนี้ผมเปิด Facebook แล้วนะครับก็จะมี Facebook ID หลักของผมนะแล้วก็ Facebook ตัวโคลนนะนี่แบบนี้เลยข้อที่8นะครับคือเมื่อกี้มันจะโคลนได้แค่บางแอปใช่ไหมเป็นพวกแบบ Messenger หรือว่าเป็นพวกแอปโซเชียลเท่านั้นทีนี้ถ้าเราอยากโคลนแอปอื่นๆที่ไม่ใช่แอปที่รองรับเราทำยังไงทำได้เช่นกันครับเขามีเทคนิคลับอยู่วิธีการนะครับทำตามนี้เลยเข้าที่การตั้งค่าเหมือนเดิมแล้วเรามาเลือกที่อันนี้นะครับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวครับกดเข้ามาเลยเสร็จปุ๊บเลื่อนต่อจะมีตรงนี้ครับการตั้งค่าความปลอดภัยเพิ่มเติมแล้วก็มานี่ครับโฟลเดอร์ความปลอดภัยให้ทำการดำเนินการต่อนะครับอันนี้ก็เพิ่มเติมถัดไปอีกนะครับแล้วก็รอสักครู่ครับเขาจะสร้างเจ้าตัวโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยขึ้นมานะครับใช้เวลานิดนึงสร้างเสร็จเราจะต้องทำการล็อกโฟลเดอร์ปลอดภัยนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะล็อกแบบไหนนะครับล็อกด้วยลายนิ้วมือก็ได้นะครับผมขอสร้างเป็น pattern นะครับทีนี้หน้านี้มันจะมีปิดแอปทั้งหมดขณะล็อกกับอนุญาตกิจกรรมพื้นหลังขณะที่ล็อกอยู่นะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะแต่ถ้าใครอยากให้แอปทั้งหลายที่อยู่ในโฟลเดอร์ปลอดภัยเนี่ยสามารถแจ้งเตือนได้ปกติผมก็แนะนำให้เลือกเป็นอนุญาตกิจกรรมพื้นหลังนะครับผมเสร็จแล้วก็ถัดไปนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับผมโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยก็จะโผล่เข้ามานะครับเราสามารถกดบวกนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกแอปที่จะโคลนได้เลยซึ่งต้องบอกว่าได้ทุกแอปนะครับหรือจะโหลดเพิ่มจาก Google Play หรือ Galaxy Store ก็ได้นะครับอยากโคลนแอปไหนเพิ่มทำได้เลยแล้วอย่างเช่นแอปอย่าง Line เงี้ยที่ Dual Messenger ก็โคลนได้ใช่ไหมเราสามารถมาโคลนเพิ่มในโฟลเดอร์ปลอดภัยได้ด้วยเท่ากับเราสามารถโคลนแอป Line ได้ถึง3ตัวด้วยกันนะครับผมและโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยนะครับก็จะเป็นไอคอนแยกแบบนี้เลยเราสามารถลากไปวางที่ข้างหน้าก็ได้นะครับแล้วตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้หลากหลายนะครับกดมาปุ๊บเราสามารถซ่อนแอปได้ด้วยนะไม่อยากให้เห็นแอปไหนหรือว่าซ่อนโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยยังได้นะครับคือมันจะหายไปเลยแล้วถ้าอยากยกเลิกการซ่อนเราก็ไปเปิดในแผงด่วนได้นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับคือไอคอนเนี่ย มันดูแบบไม่สวยหรือบางทีมันก็ดูโจ่งแจ้งใช่ไหมเราสามารถเลือกกำหนดเองนะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนหน้าตาไอคอนได้ด้วยนะครับหลากหลายนะครับนี่ลองไปประยุกต์ใช้กันดูข้อ9นะครับเป็นฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบชาร์จมือถือข้ามคืนก็คือก่อนนอนเสียบชาร์จมือถือตื่นมาแบตจะได้เต็มพร้อมใช้งานใช่ไหมเขาจะมีฟีเจอร์ที่ทำให้การชาร์จข้ามคืนแบบนี้ครับถนอมแบตมากขึ้นนะครับก็เข้ามาที่การตั้งค่าเครื่องก่อนนะครับเสร็จปุ๊บเลื่อนลงมาครับเข้ามาที่แบตเตอรี่นะแล้วมาที่การปกป้องแบตเตอรี่นะครับกดเข้ามาเลยแล้วแนะนำให้เปิดอันนี้ครับการปกป้องแบบปรับได้นะครับตัวนี้ถ้าเราชาร์จแบบข้ามคืนใช่ไหมเขาจะชาร์จถึงแค่ 80% แล้วก็หยุดนะแล้วเขาจะใช้ AI เรียนรู้พฤติกรรมของเราว่าปกติเราตื่นช่วงกี่โมงแล้วเขาจะทำการชาร์จให้เต็มร้อยก่อนที่เราจะตื่นครับผมเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าฟีเจอร์นี้เหมาะสำหรับคนที่นอนแล้วก็ตื่นเป็นเวลานะครับถ้าใครที่แบบว่ามี routine การนอนที่ไม่สม่ำเสมอไม่ปกติมีการนอนแบบ ทำงานเข้ากะอะไรแบบนี้หรือว่าบางวันนอนเร็วตื่นเช้าบางวันนอนดึกตื่นสายอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ถ้าใครบอกว่านอนแล้วตื่นแบบเป็น pattern 8โมงเช้าตื่น8โมงเช้าตื่นทุกวันอะไรแบบนี้นะครับมีอาจจะตื่นสายเสาร์อาทิตย์บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยอันนี้แนะนำเปิดไว้ดีที่สุดข้อที่10นะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เจ้าตัวความสามารถในการพับเนี่ยให้เขาได้มีประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือเราสามารถพับแบบนี้แล้วก็ใช้ฐานถ่ายได้นะครับซึ่งพอถือแบบนี้มันทำให้นิ่งขึ้นหรือเวลาถ่ายภาพพวกถ่ายวิดีโอนะครับเราสามารถถือท่านี้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งถือท่านี้มันทำให้เราสามารถประคองตัวมือถือได้นิ่งมากขึ้นนะครับและได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราพับครึ่งเนี่ยเขาจะมีเมนูตัวนี้อยู่นะครับกดเข้ามาปุ๊บเวลากดเนี่ยเขาจะแสดงผลทั้งหน้าจอด้านในแล้วก็หน้าจอด้านนอกพร้อมๆกันแบบนี้นะครับผมก็ทำให้คนที่ถูกถ่ายนะครับมองเห็นตัวเองด้วยนะครับก็สามารถจัดเฟรมจัดมุมจัดท่าทางได้แม่นยำยิ่งขึ้นหรือสำหรับใครที่แบบใช้ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็สามารถตั้งแล้วก็ดูหน้าตัวเองถ่ายตัวเองแบบนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีคนอื่นช่วยอันนี้บอกเลยว่าสะดวกมากๆอีกจุดหนึ่งที่อยากให้เปิดสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพนะครับคือเมนูตัวนี้นะครับเนี่ยครับที่เป็นรูปทัวร์เครื่องหมายเพในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับก็คือตัวเมนูภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับผมเมนูภาพเคลื่อนไหวดียังไงทำไมถึงต้องเปิดใช่ไหมครับถามว่าถ่ายแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวดียังไงนะครับคือปกติเราถ่ายเราเห็นเป็นภาพนิ่งๆแบบนี้จริงๆแล้วเขาจะเก็บเป็นวิดีโอสั้นๆเอาไว้ให้เรานะแบบนี้นี่อันนี้ผมเล่นขำๆเนาะซึ่งเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเปิดรูปมาแล้วสไลด์ขึ้นนะเขาก็จะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งบางเมนูจะทำงานได้เฉพาะภาพเคลื่อนไหวอย่างเช่นตัวเลือกใบหน้าที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ถ้าถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวเราก็จะสามารถมาเลือกใบหน้าของเราได้เลยแต่ถ้าเราถ่ายเป็นภาพนิ่งเนี่ยเราก็จะเลือกไม่ได้นะครับซึ่งอันนี้เขาก็จะใช้ AI เลือกขึ้นมาว่าจะเอาหน้าไหนดีหรือเราจะกดดูเพิ่มเติมแล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยอยากจะได้ขำๆแบบนี้ปุ๊บเลือกเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนให้นี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็เลือกบันทึกได้เลยเขาก็จะเปลี่ยนภาพให้เราเลยนะใช้ AI blend หน้าอย่างเนียนเลยข้อที่12นะครับสำหรับใครที่แบบอยากถ่ายรูปให้ advance ขึ้นมาอีกนะครับแนะนำตัวนี้ครับเข้า store นะแล้วติดตั้งตัวนี้นะชื่อว่า Camera Assistant นะครับ Camera วรรค Assistant นี่ตัวนี้เลยติดตั้งเลย อ่ะเปิดขึ้นมานะครับความ advance ตัวนี้คือเขาจะเพิ่มความสามารถในการตั้งค่ากล้องให้เหนือขึ้นไปอีกนะครับคือต้องบอกว่าหลายๆเมนูในนี้ตัวแอปกล้องเราอะปกติจะไม่สามารถเข้ามาตั้งค่าได้แต่ว่าอันเนี้ยคือมีแบบครบเลยเราสามารถเพิ่มความนุ่มนวลของภาพได้ด้วยนะครับผมมี upscale zoom ดิจิตอลก็ทำได้นะครับนี่เห็นไหมมีชัตเตอร์แตะด่วนเน้นโฟกัสมากกว่าความเร็วอะไรแบบนี้เจ๋งๆเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับถ่ายเป็นแบบ HDR 10 plus ก็ได้หรือเวลาถ่ายวิดีโอเราอยากจะมอนิเตอร์เสียงผ่านหูฟังเราก็สามารถทำได้นะครับบันทึกวิดีโอภายนอกก็ทำได้นะครับเปิดปุ๊บแล้วเราต่อพวกแฟลชไดรฟ์หรือว่าตัว SSD ที่เป็น external นะครับแล้วก็ให้บันทึกลง SSD แบบนี้ก็ทำได้นะครับหรือว่าใครที่ถ่ายวิดีโอแล้วต่อภาพออกข้างนอกใช่ไหมเราก็สามารถแสดงเป็น Clean HDMI ก็ได้ ด้วยแอปตัวนี้ตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ใครที่แบบอยาก advance ขึ้นแนะนำว่าลงเพิ่มได้เลย ข้อ 13 นะครับ advance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ต้องลงนะครับ เข้ามาที่ตัว Galaxy Store เหมือนเดิมนะครับ แล้วติดตั้งตัวนี้ครับ Expert RAW Expert วัก RAW นี่ตัวนี้เลย อันนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยปุ๊บ Expert RAW คืออะไรนะครับ มันคือเรียกว่าเป็นตัวแอปกล้องโปรที่ตั้งค่าได้แบบเยอะมากๆนะครับ เลือกเลนส์ที่จะใช้ตั้งค่า manual ต่างๆนะ ซึ่งมันตั้งได้มากกว่าตัวโหมดโปรของแอปกล้องปกติอีกนะครับเนี่ยหลากหลายเลย เลือกได้ด้วยว่าจะถ่ายเก็บเป็น JPEG อย่างเดียวหรือ JPEG RAW หรือ RAW เฉยๆก็ได้นะ มีเปิดเนี่ยตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ strip แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น color เนี่ยเอาไว้ช่วยในการโฟกัส เลือกตำแหน่งวัดแสงก็ได้เหมือนกันนะครับผม และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีตัวเดียวครับที่เป็นหลอดทดลองนะครับที่เป็นแลบที่เขาจะมีฟีเจอร์ที่แบบว่าเจ๋งๆให้ใช้นะครับ มีตัวที่เรียกว่าอันนี้ปรับรูรับแสงเนาะเป็นรูรับแสงเสมือนก็ได้ตั้งแต่ 1.4 จนถึง 16 เลยนะ หรือว่าจะเป็น ND filter เสมือนก็ทำได้นะครับ นี่มีได้ตั้งแต่ 2 จนถึง 4,096 ระดับนะครับ อันนี้ช่วยในการถ่ายดาวนะครับ จะสั้นจะยาวจะถ่ายค้างไว้แค่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มีการถ่ายภาพบุคคลใต้แสงดาวได้ด้วยนะครับ คือปกติแล้ว ถ้าเราถ่ายดาวแล้วเราอยากให้มีคนอยู่ในนั้นด้วย มันต้องใช้โหมดนี้ ไม่งั้นภาพคนมันจะเบลอหรือว่ามืดหายไปเลยนะ คือแบบเจ๋งมากๆ ตัว Double Exposure ก็ทำได้นะ คือเรียกว่า Advanced มากๆเลยสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพแนะนำให้ลงนะครับ ถามว่าลงเสร็จปุ๊บแล้วอยากจะเข้าใช้ตัว Expert RAW ทำยังไงนะครับ คือจริงๆเราสามารถเข้าผ่านตัวแอปต่อกล้องได้เลยนะครับ เรามาที่อื่นๆนะครับเขาจะมีเมนู Expert RAW เพิ่มเข้ามานะครับ ให้เราเข้ามาตั้งค่ากันได้ง่ายๆเลย แบบนี้ข้อ 14 นะครับ ผมมาขอแนะนำวิธีการใช้เจ้าตัว Gemini นิดนึงนะครับ มันคือตัว AI ของ Google เนี่ยที่ติดมากับเครื่องเนี่ยแหละครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า Samsung เนี่ยเขาก็จะมีดีลที่แบบว่าเหนียวแน่นกับ Google เป็นพิเศษนะครับ แล้วตอนนี้ Google เขามีตัวนี้มาครับ Gemini Live นะครับ กดเข้ามาปุ๊บ แล้วกดแชร์หน้าจอกับ Live แบบนี้
นี่คือเจมินาย เรากำลังจะใช้
ขอปิดเสียงหน่อย คือ Gemini Live เนี่ยเราสามารถคุยกับ Gemini ได้เหมือนคุยกับเพื่อนเลย ถามมาตอบไปถามมาตอบไปได้ตลอดนะครับ อันนี้เจ๋งมากๆ แล้วเขาอีกฟีเจอร์หนึ่งคือตัวกล้องนะครับ เราสามารถเปิดกล้องขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งอันนี้พอเปิดกล้องเราสามารถชี้ไปที่สิ่งต่างๆ เราสามารถถามได้เลยนะครับ อย่างเช่นเราเห็นของที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรก็สามารถถามว่าอันนี้คืออะไร เราเห็นดอกไม้หรือต้นไม้ที่เราไม่รู้ว่าคืออะไร เราก็สามารถถามได้ เราไปต่างประเทศเราเจอป้ายที่เราอ่านไม่ออกเราก็แค่ชี้ไปที่ป้ายแล้วก็ถามได้เลย ซึ่งเสร็จปุ๊บเราอย่าลืมกดเนี่ยครับกดปิดไปก่อนไม่งั้นมันก็จะไปเรื่อยเลยนะครับผม และข้อ 15 ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับคนชอบใช้ AI นะครับ เจ้าตัว Galaxy Z Flip 7 เนี่ยต้องบอกว่าระบบประมวลผล AI ในเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วและฉลาด ดังนั้นเราสามารถใช้ AI หลาย ๆ อย่างในเครื่องแบบที่ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ทำได้นะครับ ข้อดีก็คืออย่างแรกคือ ถ้าคุณไปต่างประเทศที่อยากจะประหยัดเน็ตแต่อยากใช้ AI เราก็สามารถเปิดตัวนี้ AI จะได้ไม่วิ่งออกอินเทอร์เน็ต หรือว่าคนที่เรียกว่ากังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวและความลับมาก ๆ ไม่อยากให้เครื่องเนี่ยส่งข้อมูลต่าง ๆ พวกนี้ขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์เพื่อประมวล AI ใช่ไหมเราก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการคือเข้ามาที่การตั้งค่านะครับเราเลือกที่ Galaxy AI ครับผม เสร็จปุ๊บเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับเขาจะมีนี่ครับประมวลผลเฉพาะบนอุปกรณ์นะครับซึ่งเปิดแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะประมวลผลแค่ในอุปกรณ์นะไม่วิ่งออกข้างนอก อันนี้ต้องบอกว่าเฉพาะ Galaxy AI นะครับ พวก Gemini หรือ ChatGPT ที่บอกพวกนี้มา พวกนั้นก็ยังวิ่งออกจากเน็ตเหมือนเดิมนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราเปิดเฉพาะประมวลผลบนเฉพาะอุปกรณ์นะครับ บางฟีเจอร์จะใช้งานไม่ได้นะครับ อย่างเช่นนี่นะ เดี๋ยวผมให้ดู อย่างเช่นผมจะมาแต่งภาพแบบนี้ แล้วถ้าผมจะเลือกตัวนี้ครับ แปลงภาพล่างเป็นรูปภาพปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นมาทันทีเลยว่าทำงานไม่ได้ต้องปิดประมวลผลเฉพาะอุปกรณ์ก่อนที่จะทำงานได้นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นเทคนิคการใช้งานเจ้าตัว Galaxy Z Flip 7 นะครับ ให้มันเทพๆยิ่งกว่าเดิมนะครับ 15 ข้อแน่นๆกันไปเลย ใครลองข้อไหนแล้วชอบแล้วมันเจ๋งจริง คอมเมนต์บอกกันได้ ใครมีเทคนิคที่เจ๋งกว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็มาแชร์กันได้เช่นกันครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ